อาหารเหนือเรามันจะเป็นอาหารที่ทุกวันเหมือนที่ป้าทำก็ทำเหมือนเคยทำให้ลูกกินยังไงเราก็ทำออกมาขายให้ลูกค้ากินเหมือนงั้น สวัสดีค่ะป้าชื่อป้าช้อนนะคะชื่อจริงชื่อป้ากัลยารัตน์ ทาสุธรรมนะคะ อาหารของทางเหนือเรามันจะเป็นอาหารที่ไม่รสจัดมากแล้วก็เป็นอาหารที่ไม่เหมือนที่อื่นอ่ะมันเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของทางเหนือเราอ่ะ ชื่อร้านของเราชื่อร้านหอมด่วนนะคะอยู่ตรงเอกมัยซอย2หอมด่วนเป็นชื่อของสะระแหน่สะระแหน่ที่ทางเหนือเขาไปกินกระลาบอ่ะ มันก็จะได้หอมมั้งลูกหอมกระจุมกระจาย <laughs> สมชื่อกับหอมด่วน ส่วนมากที่ทุกคนที่มาทานตรงนี้ก็จะเป็นข้าวซอยน้ำเงี้ยวหรือแกงฮังเลหรือน้ำพริกอะไรพวกนี้จ้ะ อาหารของเราทุกวันนี้ที่เราทำเราจะโขลกน้ำพริกเองทุกวันเราจะไม่ใช้น้ำพริกสำเร็จรูปเหมือนเราทำแกงอะไรที่เรากินอยู่กับบ้านเราก็จะแกงตัวนั้นออกมาขาย จะมีผักเชียงดาที่มันมีเป็นฤดูกาลมาปูอองที่อื่นก็จะไม่มีเห็ดเผาะเราปีหนึ่งมันจะออกครั้งเดียวเราก็จะมาทำแกงเห็ดเผาะใส่ยอดมะขามหรือว่าเอาเห็ดเผาะมาผัดใส่หมูสับเป็นอาหารที่ทางเหนือเรากินกันเป็นประจำ ตั้งแต่เราเปิดขายมาข้าวก็จะเป็นข้าวผสมเราก็กินข้าวอย่างนี้อยู่แล้วข้าวผสมของเราผสมอยู่3ชนิดพอผสมกันจะออกมาเป็นแบบนี้เลยข้าวของเราจะไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนเลยของเราจะนุ่มอร่อย ท้าทายมากเลยตอนแรกๆที่ป้ามาเปิดเนี่ยมีคนเคยถามป้าด้วยป้าคิดยังไงถึงมาเปิดอาหารเหนือเพราะคนกรุงเทพอ่ะเขาไม่รู้จักอาหารเหนืออะไรเราต้องบรรยายเขาฟังว่าอันนี้คืออาหารเหนือนะลูกค้าตอนแรกก็จะมาลองทานดูก่อนทานไม่เป็นเราก็บอกลองทานดูก่อนไหมแล้วลองดูซิว่าอาหารของเรากับอาหารทางภาคกลางจะเหมือนกันไหมพอเขามากินแล้วเขาก็จะชอบว่า อาหารเหนือก็ไม่เหมือนอาหารภาคอื่นทั่วไปรสอาหารจะไม่เผ็ดจัดกินได้ทุกชาติ
พอดีออฟฟิศอยู่แถวนี้ค่ะ ก็เลยจะมาทานที่นี่บ่อยค่ะ
ก็มากินบ่อยมาก
มาประมาณ 2-3 ครั้งแล้วครับ คุ้นเคยกับอาหารเหนืออยู่แล้ว ชอบกินได้ทุกเมนูครับ
น้ำพริกหนุ่มแล้วก็กับข้าวสวยแล้วก็ไข่ต้มแล้วก็ผักต้มค่ะ
จิ้นส้มผัดก็คือผัดแหนมผัดไข่ใส่ไข่ครับ แล้วก็แกงเห็ดถอบเพราะมันเป็นอาหารของภาคเหนือครับผม เป็นรสชาติที่มาจากภาคเหนือโดยตรงเลยครับผม
แกงจับฉ่ายค่ะ ชอบทานข้าวกับตัวแกงจับฉ่าย เพราะว่าเราชอบข้าวของที่นี่มากเลยค่ะ เพราะข้าวของที่นี่เนี่ยค่อนข้างหอมอร่อยนุ่มค่ะ
ชอบมากเวลาได้กินกับข้าวสวยร้อนๆแล้วก็พร้อมกับน้ำพริกหนุ่มไข่ต้มผักต้มอย่างเงี้ยมันได้มากจริงๆ อาหารอร่อยๆค่ะ ก็ทำให้เราอิ่มท้องแล้วก็กลับไปทำงานได้อย่างสบายใจ แล้วก็มีเรี่ยวแรงในการทำงานต่อไปค่ะ
อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะมาลองมาทานอาหารเหนือที่ร้านหอมด่วนดูเนาะมีเมนูที่หลากหลายลองมาทานดูมาลองสัมผัสดูว่าอาหารเหนือเราจะเป็นยังไง